ถูกเลข
นี่ช่องแสนนี่
อันนี้สองแสนใบห้าสิบพี่น้องห้าหมื่น
เออ
อันนี้ใบเศร้าใบเศร้ากับห้าใบกับแสนหนึ่งสามแสน
พอดีเป็น อืม สี่แสน
สี่แสน
ห้าแสน
ห้าแสน
หกแสน
หกแสน
เจ็ดแสน
เจ็ด
เอ้ยถึกเด็กฮะ
เออ
อ่าเอ้ยกาสติก เมียนเครื่องเมียนคองสิไปใส่
โอ้มื้อนี้ ดวงดีดวงดี
คือว่าดวงดีเป็นหยัง
ของเอาแล้วสิบขวบ
ดวงบ่ดีสับบัดนี้
เอาแล้ว ชิตะชิเตงอะไร
แต่มันอันนี้แล้ว
ฮะ
เป็นหยังแหละดวงดีนั่นนะ
ถูกเลข
ป้าจะถึกได้เหรอ
เออ
ถึกเท่าไหร่
อ้าวพี่น้องเอ้ย ถึกสิบพันกีบ
เดินแห้งก็ได้จะว่าได้ถึกเนี่ย
อืม
โล้นเนี่ยอีดอกเด็กออกอีหยังจะคือว่าถึกเด็ก
ต้นแห้งอะไรพี่น้องเนาะ เรียกว่าพึ่ง
เด็กออกไอ้เพิ่ง
เลขพึ่งเลขพึ่งอืม
จะซื้อเสียเจ้า
เออ
ป้าดมานี่เนาะ
ข้อยก็บ่ได้ฮู้ว่าข้อยซื้อเพิ่งซื้อเพิ่งใด
อ่ะ
ข้อยเห็นในจักข้อยเห็นในแม่หยังแหละแวบๆแล้วข้อยก็
จดเอาเลย
ให้เขาจดให้เลยสามโตฮะ
สองโต
เออสองโตฮะแต่พี่มันมีสามโตถ่ายสามโตถ่ายแล้วข้อยก็
ตัดออก
ข้อยก็เอาเขตว่ามันมีมันมีห้าหก ห้าหกเก้าข้อยก็เลย ห้าหก
อืม
แล้วก็ หนึ่งแล้วก็หกเก้าต่อเลยหนึ่งซื้อจังซั่น
อืม ว้า
พอว่าไปออกบ่ได้ฮู้ได้ว่าตัวเองซื้อเพิ่งฮะของว่าบ่ได้จักว่าเลขเพิ่งอะเลขอิหยังซ้ำนะ
อืม
บัดบัดมาเบิ่งบ่อ้าวเจ้าของถือเลขพี่น้อง สิบพันกีบเนาะ
เอ
ก็ถือได้อยู่ประมาณ เจ็ดแสนเนาะ
พัน
ถ้าสิประมาณกับพันพันหนึ่งร้อยพันร้อยกว่าๆพี่น้องเจ็ดแสนกะ
แม่หรือว่า
เจ็ดแสนกีบกะ
สามสิบ
สามสามสิบห้าดอลซะอ้าว สามสิบห้าเหรียญ ก็เลย ตื่นมาเนี่ยก็สิเตรียมโตไปรับตังค์พี่น้อง
บ่ไปนำบ่
ฮะไปสิไปเหรอ
อยากไปนำหั้นแหละ
อืม ทั่วกะเลยมีแต่ซิวขึ้น นี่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 
มันยบแล้วนี่ขอถ่ายคลิปเอาจ้ะ เห็นแถวนี้มันยบไปแล้ว
อืม นี่ก็เป็นผานี่ก็เป็นผานี่นี่ก็
เออ ก็มีแต่เฮ็ดเวียกตากแดดบ่ได้ทาอิหยังเนาะ
ขาวๆ
กันทาหันซ่าโลดนะบ่ได้เฮ็ดเวียก
อืม
บัดแล้วเฮ็ดแล้วเวียก
คันท่าแล้วแบบว่ามือมันสาลงบ่
บ่แบบว่าเราทาเราใช้เวลาหั้นนะ
มีแต่คนอัน อิหยังเขินนะคน
เราต้องเน้นเวียกก่อน
เขาดีใจนำเขาอันนั้นนำคลิปคำแซง ไปหาเฮ็ดแบบเขาม่วนนำหั้นน่ะ
อืม
เขาว่าโอ้คักอีหลีไปตาอยากไปแบบนี้อยากพ้อแบบนี้เด้เมื่อวานนี่
เสียดายแต่มันออกบ่หลายเนาะ
คักแฮงพี่น้องเมื่อวานนี่พาน้องรัดไปไป ยุบเอายุบเอาจอดรถเนาะพี่น้องเนาะเก็บมันเก็บม่วนเนาะพ้อเฮ็ดพี่น้องเนาะ
แม่นคันคือแต่ก่อนแฮ่งคักเด้อเนาะ
คักแฮงอีหลีอื้อ
คันช่วงนั้นรู้จักถ่ายคลิปป๊าดโธ่ หลายแรงอีหลีใดอยู่บ้านไอ้คำแสง
คักแฮงอีหลีพี่น้องเนาะ ม่วน
แต่ว่าคนไปหาหลายเนาะมันก็สิลับๆไปแหน่เนาะ เห็นมื้อนั้นว่าจนเตะถิ้มจนอันนี้
มันก็ น้อยลงน้อยลงแต่ละปีพี่น้องเนาะบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังเป็นนำฟ้าฝนบ่ตกบ่อัน
อืม เพราะว่าเป็นนำมันอยากลับแหน่
บ่บ่บ่อันนั้นแหน่ปานใด
เพราะว่าบางคนเขาเอาไปหั้นเขาบ่ได้ซอยตีนมันไว้เดะเขาอยู่ไปเบิดขี้ดินเลยหั้นนะบัดปีหน้าปีในมันก็บ่อยากออก เพราะมันบ่มีเชื้อ
มันมันบ่มีเสือเห็นเนาะ
อืม ผู้ใดไปคันน้องรัดไปก็สิซอยๆอันนั้น ขี้ตีนมันไว้แหน่เพราะว่าถ้าบัดหน้าหั้นให้พอได้กินว่าซั้นซะ
ไปพี่น้อง ไปรับเงินเลขอยู่ในบ้านพุ่นแหละเดี๋ยวสิเอาเครื่องเอาของเอา
ใช้ลูกจ้ะ แดงแดงแดงได้กินขนมได้แดงไป
เอาอันอันนี้เนาะจะสิเอาหยังเฮ้ย
ฮะ
เอากุ้งบ่
คนสิไปนำเออ
เอากุ้งบ่
เส้นข้าวปุ้น <laughs> เอ้ยถึกเด็กฮะ
เอ
อ่าเอ้ยกาสติก
อ
<laughs> ถึกเด็กค่ะเออเออถุงเด้อหนึ่งเด้อ
เอาใจเป็นพิเศษเนาะถึกเลขเนาะ เออ ไปพี่น้องเดี๋ยวจะ
ไปแล้วบ่โทรศัพท์
เข้าไปรับตังค์
ใช้สายไปได้ดูอ่ะ
อัดนะ
ให้น้องแรดอยู่หน้าผู้เดียวอีกแล้ว
มือ
เดี๋ยวก็ล่มมาอัน
นี่ก็คือผ่าคืมพ้นอยู่พี่น้องสีตกอยู่
ว่าสิแดนไปใช้เด้บัดนี้ล่มมานะ
ผ่าพ้นสีตกอยู่มันคึมเมื่อวานนี่คือบ่คึมแบบนี้ว่ะ ตอนเราไป
เมื่อนี่แหละ
เมื่อวานนี่ไปรอเก็บเห็ดกันโอ้จนหัวสิแตกพี่น้องเอ้ย
คันคืมเนี่ยนี่ก็เป็นตาเห็นเฮ็ดอยู่
เออแนวนี้แนวนี้อันเฮ็ดแนมแนมเห็นเฮ็ดอยู่
อันนี้แหละ ใส่กับใบใหม่อันนั้นพอดีบ่เห็นอิหยังเลย
ไป
แล้วก็โอวัลตินซองหนึ่งกาแฟซองหนึ่ง น้ำตาล
เจ้าเข้าไปเองเลยซะไป
เออไปนับกันสิไป ไปอ้าวคนสิปรุงปลาแดกตำนี่เด้
เฮ้ยเอาปุ้งปุ้งปุ้งเอามาโทรศัพท์เจ้าตัวน่ะบ่ฉากบ่
ฮะบ่ค่อยสิเรียนอีหยังซะ
เออลิ้นซั่น
เอาไปแจกก็นั่งอันนี้นี่
เอาเบิดเลย ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปรับเงินเงินเลขนะมื้อนี้คำแสงดวงดวงกำลังดีดวงเฮงนะฮะ ดวงกำลังขึ้น
ให้เมียเท่าไรบัดนี้
ฮะ จักแล
สอง้แสนห้า
วเบิ่งก่อน เบิ่งจ่ายค่านั่นค่านี่เบิดก่อนว่ามันยังสิยังเหลือเท่าใด
เออเออไปสาฟ้าดอกไปดอกไปดอก
นะ ไปพี่น้อง ร้านกับมาไถนาเนาะแล้วก็เพิ่นเอารถไปไถพูนไถนาไถนาหุด Khamseng แล้วบ่เลย Khamseng ฝนแล้วสิมาอีกพี่น้องฝนลมมาอีกตาโลด ฝนตกเลยพี่น้องฝนตกเลย อืม น้องรัดอยู่เตียงผู้เดียว บ่เป็นไรดอกเพราะว่ามันเป็นมันมันบ่ได้เป็นฝนลมมันนะมันฝนมันตกปกติ บ่คือมื้อนั้นเนาะมื้อมื้อที่น้องรัดเพิ่นมันไม่ไม่ล่มไม่ไม่ล่มไม่กลหลายๆไม่หักหลายๆมื้อน่ะอันตรายอยู่ แต่มื้อนี้บ่เป็นไรดอกฝนมันตกกันซื่อๆ มาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย ยังโทรศัพท์เขาบ่เข้าบ่ มาฮอดแล้วเห็นบ่เงินนั่น เลขเขา
นี่เด้เงินเลยเจ็ดแสน
ปา
พญาอินทาน
เบิ่ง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 เขามานั่งทางนี้
ยินให้ขี้ท่าน
ประกาศทานแต่ว่าจัง
เออ
คือ
ถือเฮาใส่บ่เห็นเฮาถือ
คือ ก็ถือบ่ถือก็สิไปได้สิท่านได้
ตัวโต เออ ตัวโตคอนี่แหละ
อืม
เออ
มันเอามาให้
ประทานมันเลยนะ
แม่เหล็กเอามาให้แต่เช้าพู
เออวางถ้วยนี่แหล้วเพิ่นมาให้
เจ็ดแสนพี่น้องเจ็ดแสนก็ประมาณพันพันหนึ่งร้อยพันเท่านี้แล้วเนาะ
เออ
เจ็ดแสนแล้วเดือน พันหนึ่ง
คนละหมู่ว่าเจ็ดแสนฝ่าย
อืม
ขึ้นเลยบ่ป้าทุกพี่น้องเงินบาทขึ้นนี่เลย
อืม อืม
ปานนั้นหมู่เอาสิคงที่ยับลงอีกหมู่
เออว่าสิยับลงฮอดสองแสนห้าบ่
อืม คืนเขา
อ่
เพราะว่ามันเป็
เราว่าว่า
า
นไปบ่ได้เอาดีๆมันสิฮอดล้านเขาจะมา
อืม
โอ้
จะพันหนึ่งต่อล้านกีบป้าโธ่
นี่พี่น้อง
<laughs>
ยังหน่อยจับเบิ้งบัดหนึ่ง ยังจับทางนี้เอออย่าทิ้งอย่ามันอย่ามันจะหน่อย มันให้มันถึกแสงมันสิบ่เห็นนี่จับหน่อยนี่เออ มันกลมโพดนี่จ้า เออ
เรื่องมันสินับให้เบิ่งเว้น มันได้ที่
อันนี้ใบแสน
อืม มันได้สิต่อเลขเสือกับเลข
หนึ่ง งูเหลือม
อันหยังหมูเลื่อมเจ้า
จับดีๆดิเลย
จับโยกไว้ดีๆเออ
พระลาวกระดานและขีดเสือ หกคือกัน
นับเบิ้งนี่แม่เอ้า
หนึ่งแสนใบแสน
หนึ่งแสนอันนี้ใบแสนนี่เนาะใหญ่สุดเลยนี่
นี่ช่องแสนนี่
อันนี้สองแสนใบห้าสิบพี่น้องห้าหมื่น
เออ
อันนี้ใบเศร้าใบเศร้าก็ห้าใบก็แสนหนึ่งสามแสน
พอดีเป็น อืม สี่แสน
สี่แสน
ห้าแสน
ห้าแสน
หกแสน
หกแสน
เจ็ดแสน
เจ็ดแสน
เออ
ใบเศร้า
แม่
นี่คือเจ็ดแสนพี่น้อง
และงวดนี้ได้ซ้ำนี่
แม่
งวดหน้าเอาไล่ไปนี้อีก
อืม
บ้านนากระช้าถูก
บ่ได้ฮู้บ่ได้ฮู้ได้ว่าเจ้าของถือ
ไอ้เพิ่นโพด
แม่ แม่
ของจักเห็นในไส
แม่
บ่แน่นอน จักเห็นในไสพี่น้องเห็นในอัน ในปึ้มมาบุ่มบ่หรือว่าเห็นในไสนี่แหละพี่น้อง เห็นในปึ้มแม่เหล็กนี่แหละ เห็นสามตัวถ่าย เห็นสามตัวถ่ายแล้วก็มันมีสามตัวถ่ายมีห้าหกเก้าข้อยเอาอันห้าหก
แต่ขนมมัน
แล้วก็ หกเก้าเอาเอาสามตัวเรียงๆกันหั่นนะ
อีโลอีแปดอาจารย์
ไหลลังกันมา
แปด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 
แล้วถือเสยพี่น้องเนาะ ว่าบ่ได้พันเลขบ่ได้พันบ่ได้อิหยังดอกพี่น้องเนาะ เห็นอยู่ในอันนั้นแหละจักเห็นอยู่ในไสตอนอาบุมมานั่งขาย
เพิ่นจะโพด
เอาตัวถ่ายก็เลยเอาอืม
เวลาชะตาดีสิถึกหลายๆกระบอก
ตอนต้นป่วย
เอา
ซื้อสิบพันได้หลายที่
อันนี้ให้แม่เอา
หวย
สองแสน
ขอบใจหลายๆสาธุ
จะคือ
ให้ถืออีกเด้
จะได้
อบาดนาให้ดับให้ด้วย
จะได้ไล่ก็ซื้อเลขหกโต้
อืม
ให้แม่สองแสน
อายเด้สิไปใช้ขาเข้ม
นะมีพอใส่
ชามชีพ
เอา อันนี้ให้ลุงพูดมันไม่ให้เจ้า
แน่นอนแหล้วจะมาเอาไปซื้อขนม
เออ
แล้วว่าเอาไปเฮ็ดทุน
ให้เลยเด้เมื่อวานนี้ชาวลาดเอาให้เงิน
บ่
ไปซื้ออันหาหาทุนเลยเด้
แต่แหละอ่ะขอบใจหลายๆมันมาเฮงๆต่อไป
ให้เพิ่นว่าบ่ถือ อ้ายก็ส่งน้ำเนาะเพิ่นลงท้องบ่เขินลงท้องเนาะ
เออลงของ
เออ ทองทอกคือตะวัน
แต่เมื่อวานนี่ถ่ายดุพี่น้องเอ้ย ก็เลยใส่ใส่น้ำเนาะ ใส่ธงที่สองเลย ธงตัวนั้นแม่นบ่เบิดซะ
บ่
ไผมาเปลี่ยนให้นี่
ไป
ดังมันบอก
เมื่อมันพอแล้ว
เปลี่ยนไฟจันตอนเช้า
หาดังบักแรม เจอหญิงเจอหญิงไปตึงพื้น
เวลาปลดก็คือบ่ได้ใส่ต่อ
เออไอเลยจะแต่มักกลัวลน
ไปต่ออยู่เสา
โอ
ป้า
้ ย
ยังเหลืออยู่สี่แสนพี่น้องเนาะ
ไอ้กูตาเขาอยู่บนหน้าผากแต้มแต้มผมยาวๆไหม
สี่แสน
พอได้ย้ายกัน
พอได้ใช้พอได้เติมน้ำมัน
แต่อ้วน
ถือว่ามันเติบเลยพี่น้องปะ
เออ
คำแสงกะ ยังสิไปเอาอันนั้นอยู่ สิไปเอาอัน
ใส่แล้วบ่กดเอาเบิร์น
จักน้ำ อาขำบ่จักตัดหญ้าสิไปออกไปหา ตัดหญ้านำมื้อนั้นแหละ ไถเลยเด้ไปเอารถมาไถไถกำลัง
เจ้าให้บ่ได้อันนั้นบ่ได้ตัดบ่กกใบลม
ลงไถ
ตัดปาตีให้มันขึ้น
พอดีแล้วผัวเบิดมาตัว
ตัดแล้ว ตัดแต่ยังบ่ทันได้แก่ออกเบิดดอก
บ่ได้แก่และย่อห้าหมอเบิดก็เราแล้วใช่
เอากระซีนไปถอนไปถอนพอดีจุดอันนั้นนั่นนะ
เออพอดีจูทาน
ก็ตัดแล้วเปื่อย
สบายเวลาเฮา
ยังแต่ก็ขอและเขามันยางมาวังเสาร์ว่าคือบ่ตัดว่ะโว้ยขอ ก็บ่ได้มีจักมีเบอร์อยากตัดก็มาตัดแล้วแหละ
ไผ
พวกทางมันบอก
พวกอยากเที่ยว
เออก็มาซอยกันที่เขาบอก
พวกเที่ยวทางเพราะว่ากกขอเลยกกขออีกเบื้องหนึงอะกับแซงก็ตัดแต่แต่กกอันทางเขาเทียงแหละกกขอตัวนั้นก็ปะเนาะ มีแต่ว่าอยากเที่ยวก็มาตัดเอาเองแหละพี่น้องเอ้ย
ช่วยกันนั่นแหละของบ่ว่า
อืม บ่เที่ยวกับป้าน นี่
บ่ได้เดือด
เงินเลขพี่น้องปะ
บ่ได้เดือดร้อนแต่ของหน้าเด้อสิเดือดร้อนแต่ผู้ ไปเที่ยววันที่ พอเปิดว่าแล้วก็
มันมามันมางวดหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง
เฮ็ดว่าแต่โทรศัพท์
งวดหน้าสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
บ้า บ้านนาเพิ่นสิโพสต์เลขเลขหกโต
ว่ามันก็เบิดมือเลย
อืม
<laughs> ช่วยกันเด้
คำแสง
อพวกพี่น้อง
คำแสงถืออ่า
ไผพันในช่างก็ได้
คำแสงถือรางวัลที่หนึ่งงวดหน้านี่เต็มเต็มเลยพี่น้องเนาะ เอาจากตื้อ ตื้อสองตื้อสี่ไป
<laughs>
ไปหาเงินเลขมาพี่น้องเอ้ยสลองมื้อนี่ อยู่เที่ยงอยู่เที่ยงหน้า
ยังไง
<laughs> เป๊ปซี่
สี่ขวดหนึ่ง
อืม
เรียบร้อยก็ละขวด
สำนั่นสำนั่นแหละ
เรียบร้อยก็ละขวด รถส่งในม่านในรถไข่ดิ
เห็นบ่เหลืองเห็นบ่ มันใหม่ลงแค่ ออกมากินข้าวอยู่หน้าพี่น้องกินข้าว เพี้ยนเนาะแค่นี้บ่ได้สิแท้นี่
คือบุษีแทน
มัน จัก มันปลูกมีมักอึมักกระโพดมักหยังปลูกไร่ก็เลยบ่ได้สี ลกเอา
โลกก่อนกันสีสีโลก
นี่เห็นบ่แท้สี
โอ้ยกล้าไปยกไว้ไหน
หันแรกเขามามันบ่ทั่วเห็นบ่มันลืมอ่ะมันฉีดมันฉีดหมัว
โอ้ใส่บ่หาบเด้อ
มันบ่มีเน็ตมันบ่มีเน็ต
ช่วงนี้เน็ตหมด กำลังได้ตังค์
นี่เขาไปในเขต อันทางแวทางอันนี้แวดนบงไปนี่มันก็บ่มีหรอก
ผมมีสัญญาณ
บ่มีสัญญาณหรอก ได้รับตังค์แล้วนะ หมดแล้ว หลับแล้วก็หมดแล้ว ไม่ใช่อัน บ่ฟิกเลย
มันยากไปคุณเลย
แม่เรามันอย่างดี
โอ้อันเด้อเงาก็ชูอยู่
เอายามามันกิน
ไม่ใช่ละเฮ็ดหลังแล้วบ่ทันหลัง หลังเฮ็ดนี่แกงกินเพลนี่ บ่ได้มีแนวกินเด้อ มาฮอดเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ส่งมาโอ้งัวพอดี เต็มเลย
มึงไปปลูกอะไรเลยนะ
บ่ได้ผูกมันยางมาแต่พูน
เนี่ยคือบ้านประตูตัวนี้ปะ
อัดนั่นแหละคละเปิดคละไข่
ไรสู่อัดปะมึงสิไหนไป
เที่ยวบ่ได้ก็ เที่ยวบ่ได้คละก็เปิดปะนี่จักหลาย
แต่ไปขุดดักบัดอันนั้นใส่โลดนะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
ไม่ใช้อะไรเงิน
ถือว่าคลิปหับโศก ยังเหลืออยู่ สองสามแสนสองแสนสามแสนนี่แหละ
ป้าเงินเจ็ดแสนผู้ใด
เจ็ดแสนก็ให้แม่สองแสนไป เฮือนดี
เงินดีไผ
เฮือนดีอยู่บ้านคนอยู่บ้าน แล้วก็ให้ลุงข้ามแสนหนึ่ง ส่งน้ำ
เมียบ่
ก็ยังเหลือ ยังเหลือเท่าไหร่วะสี่บ่ ก็ซื้อของออกมาดิ ยังเหลือสาม
อันนี้ยางตามห้อง
ซื้อน้ำแป๊บสองแป๊บสี่แล้วน้ำก่อนน้ำก่อนว่า
เมียได้บัดนี้
เนี่ยก็ซื้อกินน้ำกันอยู่นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอาละพาจากเนาะเจอกันอีพีหน้าคลิปหน้าเนาะตอนนี้ก็สิดังไฟเฮ็ดคงกินกินข้าวอยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าเฮาก่อนพี่น้องเนาะ
การพานี่ดี
บ๊ายบายพี่น้องสบายดีเด้อ
ยาก